นอค่ะว่าเบญจรงค์ต่างๆเนี่ยคนไทยเราบางทีลืม
เอา ค่ะ
เอ๊ะที่ไหนเขาทำกันบ้างเราก็รู้ว่าเออที่ภาคเหนือก็มีภาค
อ่า
ค่ะ
อีสานก็มีแต่ว่าบ้านดอนไก่ดีที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยบางคนไม่รู้
ไม่รู้
ค่ะ
ไม่รู้เลยว่าทั้งหมู่บ้านเขาเนี่ยสามสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยเขามีอาชีพทำเบญจรงค์อย่างนี้แหละค่ะ
อืม
เรียกว่าเป็นหมู่บ้านเบญจรงค์เลยทีเดียวสมัยก่อนเนี่ยเป็นผู้ชายเพราะว่าเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนช่างศิลป์ไง
ค่ะ
คอยลงสีคอยวาดลายอะไรต่างๆพอมายุคสมัยนี้ผู้ชายก็ออกไปทำงานนอกบ้านกันเยอะ
อืม
กลายเป็นว่าหมู่บ้านนี้มีแต่ผู้หญิงที่ลงสีแล้วก็ทำลายแล้วนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะฝึกฝนประมาณสองถึงสองเดือนนะคะกว่าจะเป็นนะคะแล้วตอนนี้ก็หมู่บ้านก็มีจำนวนช่างเบญจรงค์ที่เป็นผู้หญิงโดยเฉพาะช่าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
โหอันนี้ก็สวยเนาะ
ลงสี หนึ่งร้อยคน
โอ้โห
โอ้โห
ทั้งหมู่บ้านผู้หญิงนะคะหนึ่งร้อยคนเป็นช่าง
ค่ะ
โอ้ดีจัง
ลงลงสีทั้งนั้นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแม่บ้านนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแม่บ้านหาเวลาว่างก็มานั่งลงสีกันนะคะถ้าไม่มาทำที่บ้านเบญจรงค์ก็นำงานกลับไปทำที่บ้านได้บางคนเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ผ่านการเรียนรู้ทำเป็นแล้วสามารถรับงานกลับไปทำที่บ้านได้เหมือนกัน
ความสุขของชุมชน
ค่ะ
ใช่ใช่เป็นลักษณะนี้นะคะแล้วเขายังบอกเลยบอกว่าบ้านดอนไก่ดีเนี่ยกว่าสิบครัวเรือนเนี่ยร่วมสืบสานและอนุรักษ์ความเป็นไทยไว้คุณจะได้สัมผัสถึงเส้นสายสีสันนะคะของเครื่องเบญจรงค์แล้วก็บางคนบอกว่าเออลืมไปแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาให้ดูกันนะคะวันนี้มีมาให้ดูหลากหลายทีเดียวเพราะว่า
เฮ้ยเลิศมาก เนาะ ค่ะ
เราจะชวนทุกคนไปเที่ยวถนนคนเดินค่ะกับงานสืบสานสีสันลายเส้นเบญจรงค์ดอนไก่ดี
อืม
ค่ะ
ที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะคะมาดูโถลายครามไหม
ค่ะ
โถลายครามที่ต่างชาติเขารู้จักกันดีมากๆเลยนะคะ Blue and White นะคะ
อืม
เป็นต้นกำเนิดของเบญจรงค์
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ศิลาดลแล้วก็เบญจศิลาเลยว่าได้นะคะส่วนคนที่ชื่นชอบเครื่องลายครามแล้วก็ชอบลายครามที่เป็นโถแจกันก็จะมีแบบว่าเป็นเครื่องชุดอาหารก็มีนะคะ
ค่ะ อืม
ทีนี้มาดูแจกันศิลาดลแจกันศิลาดลก็เป็นเซรามิกอย่างหนึ่งค่ะมีสีเขียวเป็นสีเฉพาะนะคะซึ่งเป็นสีที่ได้จากขี้เถ้าและยางไม้
อ๋
โอ้โห
สีธรรมชาตินะ
อ
รู้ที่มา
ชาวต่างชาติโอ้
รู้ที่มายิ่งรู้สึกคลาสสิกอ่ะเนาะ
ถูกต้องชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวยุโรปและอเมริกาจะชื่นชอบศิลาดลมากเป็นพิเศษเพราะเป็นสีจากธรรมชาติแล้วสวยแบบธรรมชาติจริงๆค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ศิลาดลชิ้นนี้มีอายุแปดสิบปี
โอ้โห
แต่คุณรู้ไหมคะขายในเมืองไทยไม่กี่หมื่น
โอ้ยถูกมาก
อืม
ถ้ามีโอกาสได้ไปต่างประเทศสิ
ค่ะ
เออ
ถ้ามีโอกาสซึ่งตอนนี้เนี่ยหมู่บ้านดอนไก่ดีบอกว่ายังไม่มีโอกาสเลยนะคะใครที่ชมรายการเราแล้วก็มอบโอกาสให้ก็ติดต่อไปได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาดูแจกันถมทองค่ะเป็นแจกันลายเทพเบญจรงค์เขาบอกมีคุณค่ามากเพราะว่าลายเทพนับวันจะหาช่างฝีมือมาเขียนยาก
อืม
อ๋อ
มันเขียนยากไงก็ไม่ค่อยมีใครแบบว่าเขาเขาต้องต้องแบบสามสิบสี่สิบปีถึงจะเป็นเป็นช่างที่เขียนได้นะคะ
เนาะ
ช่างที่เขียนลายกนกและลายพุตานบนแจกันใบนี้เป็นหนึ่งในช่างฝีมือในแขนงนี้ที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่คนในประเทศ
แม
ค่ะ
เพ่ราะฉะนั้นแจกันใบนี้ขายในประเทศเรา เจ็ดหมื่นห้าพัน
โอ
ค่ะ
้
แต่ถ้าได้ไปต่างประเทศล่ะ
เป็น
อืม
ใช่ไหม
แสน
ยิ่งถ้าได้ขึ้นชั้น
อืม
first class แล้วก็
โอ้โห
บวกไปหลายแสน
บวกค่าเครื่องไปอีก
โถจุกชั้นอ่าโถจุกชั้น
ค่ะ
โถจุกชั้น
ก็เป็นงานเบญจรงค์ลายพุทธประวัติค่ะ
ค่ะ
ช่างเขียนก็เป็นมือหนึ่งในวงการเบญจรงค์นะคะชิ้นนี้เขียนด้วยเส้นทองใช้เวลาหนึ่งเดือนกว่าจะได้โถจุกชั้นเช่นนี้
โห
โอ้โห
นี่เป็นลายพุทธประวัติ
ละเอียดมาก
ละเอียดมากใช
เป็น่ลายพุทธประวัติ
โอ้อย่าไปซูมมาก
อื ม
เสียวโดนเหรอ
เสียวกล้องโดน รับผิดชอบคนเดียวเลยนะทั้งสถานีไม่มีใครร่วม
ค่ะ อันนี้งดงามมากงดงาม
ทำไมรักกันอย่างนั้นล่ะ
โอ้ยซูมสักใกล้จ้ะ
มากนะจ๊ะ
รักกันมากเลยนะเนี่ย
อ่ะไปดูแจกันเบญจศิลาอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเดิมเบญจรงค์จะเขียนลงบนภาชนะเครื่องขาวแต่ว่าช่างก็ลองมาเขียนลายเบญจรงค์บนศิลาดลบ้างก็เลยเป็นการรวมงานสองอย่างระหว่างเบญจรงค์กับศิลาดลอย่างลงตัวนะคะอันนี้เป็นการพัฒนาชิ้นงานไปอีกแบบอย่างหนึ่ง
อ่าเบญจศิลา
น้องมี
นะคะ
อ่า
เต่าเต่าเกาะนะ
เพิ่มคุณค่าแล้วก็เพิ่มทางเลือกให้คนชอบสะสมด้วย
ค่ะ
ยังมีอีกหลากหลายนะคะที่บ้านดอนไก่ดีบอกว่าอยากจะนำเสนอก็คือนี่เซตน้ำชา
ค่ะ โอ้เสร็จน้ำชา
สำหรับคนที่อยากจะไปฝากฝังให้กับเอ่อเขาเรียกอะไรเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถที่
อ่า
อืม
จะปิดกระเป๋าแล้วก็หอบขึ้นเครื่องไปได้เลย
โอ้
เอาไปฝากเป็น
นะ
สวย
เพนซิลเวเนียอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้
ไฮโซ
ไฮโซมาก็ไปเที่ยวกันได้นะคะที่บ้านดอนไก่ดีที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่ห้ากันยายนนี้
ค่ะ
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 อืม
อย่าไปเดินสะดุดละกันนะคะ
โอ้
เออ
กระเป๋า
อย่าอย่าอย่า
ไม่ได้เลย
ใบนี้สะดุดปุ๊บไม่เหลือ
ลูกเล็กเด็กแดงอย่าพาไปนะ
ต้อง
ถูก
เอออุ้มกันไว้ให้ดีลากจูง
เออ
เออ
กันไว้ให้ดี
ก็
ค่ะ
เออ
แนะนำสำหรับคนที่อยากจะนำไปขายต่อต่างประเทศไง
นะ
เออ
ก็ไปเลือกชมเลือกช็อปกันได้นะคะ
ไปดูตลาดนะคะ
ค่ะ
เลิศนะเขาเลือกคนอ่าน
อืม
สวย
ข่าวเรื่องนี้ถูกเนาะ
อืมอืมเหมาะ
ถูก
เออ
เลยฮะ
มาก
เออให้
ก็ตอนแรกที่แกบอกว่า
ชามเบญจรงค์ให้พี่ปุ้ยอ่าน
นะ
อายุแปดสิบปีฉัน
เออ
ฮะ
ยังคิดว่าเอ๊ะคนเล่าหรือถ้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนเล่าละร้อยห้าสิบแล้ว
โอ้
นั่นไง
จ้ะ
สวยมาก
เอา
อ่ะ
พักนะ
ค่ะ
จ้า
ขออนุญาตพักสักครู่นะคะและช่วงหน้ามีเรื่องจากวงการกีฬามาเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้เขามีการประกันผมนักกีฬาแล้วนะคะทำไมต้องประกันสักครู่ค่ะ
จ้า ฮะ เหรอ
ประกันแน่
รับรองว่าคุณอยากรู้